สวัสดีจ้ะ อยู่ในครัวอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้ง 3 วัน จะบอกว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่คาเรียนอยู่ค่ะทุกคน ครูสั่งการบ้านเหมือน <laughs> โมโหเมียมา นี่ขนาดเทศกาลที่ว่าวันหยุดนะคะ วันอีสเตอร์เนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอีสเตอร์ แต่ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็จะเรียก påsk ค่ะ เออ นี่ขนาดหยุดนะคะ ยังสั่งงานไว้นี่ประมาณ 30 หน้า ซึ่งตอนเนี้ยที่หายหายไปเนี่ยช่อทำได้แค่ 18 หน้าค่ะทุกคน แทบอ้วก อุ้ย วันนี้ก็เลย อันนี้เพิ่งจะ อันนี้ตอนนี้นะคะ 6 โมง 45 นะคะทุกคน ขอกินแป๊บนึง คือมันเวลาเรียนมากๆอะค่ะ มันจะปวด มันจะปวดตรงเนี้ย ถ้าคนที่เรียนมากๆอะค่ะ มันจะปวดแล้วก็มาลงตรงเนี้ย เออ พอช่อเริ่มปวดปุ๊บ ช่อก็จะหยุดทำอะค่ะ แล้วก็มาหาอะไรกินให้มันแจ้ง นี่ค่ะ มะม่วงเนี่ยช่อปอกแค่ครึ่งนะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะกินแค่ครึ่งนึงอะไม่ต้องปอกหมด เออ ช่อก็เลยปอกแค่ครึ่งนึง สับเอาแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ มากินยำมะม่วงกันค่ะทุกคน แก้เครียด <laughs> อาหารอร่อยนี่มันสามารถช่วยให้เรา อุ้ย อาหารอร่อยนี่มันสามารถช่วยให้เราหายเครียดได้เลยนะคะ เมื่อกี้แฟนช่อเดินมาบอกนะคะว่า เอ้ย ใจเย็นๆ พริกนะ ไม่มีนม <laughs> คือช่อน่ะ เวลาที่แบบว่าอารมณ์แบบเหมือนคนเมารถอะค่ะ เราก็อยากได้อะไรแบบจี๊ดๆ จ๊าดๆ เผ็ดๆ อะเนาะ อยากได้แบบส่วงอะ โดนคำเดียวแล้วก็ส่วงอะไรอย่างเงี้ยเลย พอแฟนเดินมาเจอแบบ เฮ้ย นั่นมันพริกนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ว่าหนู ว่าช่อเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไม่มีนมนะ ไม่มีนม <laughs> เพราะว่าเวลาช่อแสบท้องหรือว่ากินเผ็ดเยอะๆเงี้ย ช่อจะกินนมตามอะค่ะ เคลือบกระเพาะอะเนาะ แต่ว่าวันนี้มันในตู้เย็นไม่มีนมอะค่ะ แกก็เลย เอ๊ะ มันทำอะไรวะ ทำไมมันเงียบจังเลย <laughs> พอเดินมาดูก็เลยนั่นนะคะ ไม่มีนม แกบอก เดี๋ยวแสบ เวลาแสบท้องอะหนู เวลาช่อแสบท้องนะ ช่อจะเป็นอะไรที่แบบว่า แฟนเดือดร้อนไปด้วยค่ะ คืออยู่ไม่ได้ เวลาแสบท้องแล้วก็จะแบบว่าออกไปหานมทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าที่ประเทศสวีเดนนั้นร้านค้าเขาไม่เปิดจนเกิน 4 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบจะหานม จะหานม เพราะว่ามันแสบท้องมาก แต่ก็ไม่เข็ดนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่วันนี้อยากจริงๆนะคะ อยากแบบว่า อันเนี้ยถ้าแฟนไม่ห้ามก็จะใส่หมดเนี่ยค่ะพริก แต่แฟนห้ามก่อนก็เลยได้เท่านี้ค่ะ มะม่วงตัวนี้เขาจะไม่เปรี้ยวนะคะทุกคนช่อก็เลยใช้มะนาวผสมไปด้วยเพื่อให้มันเปรี้ยวค่ะ ไปจัดการ คืนนี้ห้องน้ำต้องเป็นของเรา เดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าบีบมะนาวต้องเรียกน้ำลายค่ะ เพราะว่าหลายๆบ้านยั่วช่อซะเหลือเกินช่อต้องยั่วน้ำลายกลับค่ะ <laughs> นี่นะจ๊ะบีบมะนาวเลยจ้าจ้า น้ำปลา โอ้ยลืมเขย่า ลืมเขย่านี่ไม่แซ่บนะจ๊ะเพราะว่ามันอยู่ใต้ก้นหมด เขย่าก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ดีด นางเอกของเราจ้ะ ในนี้น่าจะมีชูรสเยอะแล้วชอบไม่ใส่หรอกไม่ใส่หรอกค่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นคนอร์ พอจ้ะ ส่วนกะปิ6,000 ปีนั้นปล่อยให้มันไม่ใส่นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ไม่มีนม Oh my god ชิมได้ไหมชิมนิดนึงโอ้ยน้ำลายแตก ไปทางไหนอ่ะ ฉันไม่อยากใส่น้ำตาล รู้ละ ฉันไม่ได้ใส่ผงชูรสอะค่ะแต่ว่าในปลาร้าน่าจะมีชูรสเยอะแล้วล่ะ น้ำตาลก็เยอะไปอ่ะพอ อันนี้น้ำตาล อันนี้ชูรสใส่ชูรสก่อน เรียนก็เครียดพอแล้วมาเจอผงชูรสเข้าไปอีกผมร่วงหนักเข้าไปอีกทีนี้ เสร็จแล้วจ้ะ จะชิมแล้วจ้ะ น้ำลายแตก มามัม เปรี้ยวมาก มะนาวน้ำเดี๋ยวอะ แซ่บ อุ๊ย พอกินปุ๊บท้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตายแล้วแม่ให้ดูอีกคำจ้ะแม่ มีแฮง อร่อยมากค่ะ ไม่ใช่ได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงนะคะ ได้ความเปรี้ยวจากมะนาว <laughs> เพราะว่ามะม่วงนี้มันไม่มีความเปรี้ยวเลยค่ะทุกคน อุ้ย <laughs> ได้ยินไหม ขอโทษค่ะ เป็นไหมคะ เป็นเหมือนช่อไหมคะ เวลากินอะไรเปรี้ยวๆหรือว่าเผ็ดๆเนี้ย เสียงมันเหมือนกรดไหลย้อนอะ ตรงคอนะ มันดันขึ้นมาอย่างเงี้ย ขาย <laughs> เป็นแม่ค้าไม่ได้จ้ะ พยายาม เห็นไหมคะ ไม่เห็น ไม่เป็นไร กิน อร่อยมาก ไปแล้วค่ะทุกคน เอาคลิปมาลงเพราะว่ากลัวทุกคนจะจำหน้าไม่ได้ <laughs> ไปแล้วค่ะ